สวัสดีครับ วันนี้มีทัศนคติของชาวลาว สาเหตุที่เงินกีบอ่อนค่าต้องย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์ตั้งแต่ 200 ปีที่ผ่านมา จากบทความของสื่อยักษ์ใหญ่ในสปป.ลาวได้กล่าวว่า สาเหตุที่ทำให้เงินกีบอ่อนค่าต้องย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์ตั้งแต่ 200 ปีที่ผ่านมา ปัญหาเงินกีบอ่อนค่าเป็นปัญหาที่เกิดมาอย่างยาวนาน โดยสาเหตุที่ทำให้สปป.ลาวเป็นประเทศที่ด้อยพัฒนา เพราะตกเป็นเมืองขึ้นของต่างประเทศนานถึง 200 ปี ช่วงที่เป็นเมืองขึ้นของสยาม สยามก็กีดกันไม่ยอมให้ลาวค้าขายกับต่างประเทศโดยตรง ต้องค้าขายกับสยามที่เป็นพ่อค้าคนกลางเท่านั้น จึงทำให้ลาวไม่สามารถพัฒนาและผลิตสินค้าเองได้ จนมาถึงปัจจุบัน ต่อมาก็เป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสและสหรัฐอเมริกา ต้องเผชิญกับภาวะสงครามจนต้องปิดประเทศ ไม่ได้พัฒนาและค้าขายกับต่างประเทศ ประชาชนยังชีพด้วยการอาศัยหากินกับธรรมชาติ สรุปแล้วที่สปป.ลาวเศรษฐกิจไม่พัฒนาและการผลิตไม่เข้มแข็ง เหมือนอย่างประเทศไทยเวียดนามและกัมพูชา สาเหตุเพราะตกเป็นเมืองขึ้นของต่างประเทศ จากเพจลาวพัฒนานิวก็มีชาวลาวได้เข้ามาแสดงทัศนคติหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับว่าพวกเขามีทัศนคติกันอย่างไรบ้าง ทัศนคติของชาวลาวท่านแรกครับ บทความนี้ไม่น่าจะเกี่ยวกับความเจริญก้าวหน้าและค่าเงินกีบตกต่ำ ลาวเป็นเมืองขึ้นของสยามก็เมื่อเกือบ 200 ปีที่แล้ว และสิ้นสุดการเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสและสหรัฐอเมริกาในปี 1975 หลังจากนั้นเป็นต้นมารัฐบาลสปป.ลาวทำอะไรอยู่ ท่านต่อไปครับ ฉันว่าถ้าบ้านเมืองของเราสามารถแก้ปัญหาการฉ้อราษฎร์บังหลวงได้แบบเด็ดขาด นั่นแหละถึงจะเจริญ ไม่ปฏิเสธว่าทุกประเทศก็มีเรื่องแบบนี้ แต่ประเทศอื่นเขามีระบบตรวจสอบที่ค่อนข้างดีและมีประสิทธิภาพมากกว่าประเทศของเรา ท่านต่อไปครับ อยากรู้วิธีการแก้ปัญหาณปัจจุบันและในอนาคต ไม่อยากรู้เรื่องราวของประวัติศาสตร์ ถ้าจะเอาประวัติศาสตร์ตามบทความนี้ ประเทศจีนเกาหลีใต้และเวียดนามก็เคยตกเป็นเมืองขึ้นมาแล้วทั้งนั้น ทำไมพวกเขาเจริญได้ ท่านต่อไปครับ ทำไมไม่ย้อนกลับไปตั้งแต่ยุคของพระเจ้าฟ้างุ้มผู้ก่อตั้งอาณาจักรล้านช้างไปเลยล่ะ ยุคเมืองขึ้นของสยามมันใกล้ไป ปัญหาเกิดอยู่ปัจจุบันแต่อ้างเหตุผลไปไกลถึงยุคพระเจ้าเหา ไม่เข้าใจจะแก้ตัวทำไมยอมรับผิดแล้วแก้ไขจะดีกว่าไหม ท่านต่อไปครับ สมมุตินะถ้าดินแดนที่เรียกว่าประเทศลาวยังคงเป็นส่วนหนึ่งของสยามหรือประเทศไทยในปัจจุบัน คุณคิดว่าคนลาวจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่านี้ไหม แค่สมมุติถามเท่านั้นนะ กรุณาอย่าดราม่า จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ครับ มันเป็นประเทศลาวดังเช่นปัจจุบันนั่นแหละดีแล้ว เพียงแต่ขอแค่มีผู้บริหารและรัฐบาลที่ดี เก่งและซื่อสัตย์ไม่โกงกินประเทศไม่เอาเปรียบประชาชน แค่นี้ประเทศชาติก็พัฒนาเจริญรุ่งเรือง ประชาชนก็ไม่ลำบากแล้ว ท่านต่อไปครับ สื่อกระบอกเสียงของรัฐบาลก็เป็นอย่างนี้นี่แหละ ถ้ารัฐบาลแก้ไขอะไรไม่ได้ก็จะออกมาแก้ตัวให้รัฐบาลหรือไม่ก็โทษคนอื่น คิดได้ไงเศรษฐกิจของประเทศพัง โทษเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาแล้วเมื่อ 200 กว่าปีว่าเป็นต้นเหตุ คนไทยรู้คงไม่โกรธแต่จะขำมากกว่า ท่านต่อไปครับ อย่าเอาเรื่องราวในอดีตมาตัดสินปัจจุบันและอนาคตมันไม่มีประโยชน์ เกาะสิงคโปร์เพิ่งก่อกำเนิดเป็นประเทศเมื่อปี 1959 แถมไม่มีทรัพยากรอะไรเลย แม้แต่น้ำจืดก็ยังต้องนำเข้า แต่ทำไมพวกเขาเจริญกว่าทุกประเทศในอาเซียน ท่านต่อไปครับ สื่อปั่นกระแสสร้างความเกลียดชังเพื่อหวังให้เกิดลัทธิชาตินิยม จากนั้นผู้ปกครองก็จะใช้ประโยชน์ตรงนี้ในการจัดการแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด โดยที่ประชาชนไม่มีสิทธิ์โต้แย้งอะไรทั้งสิ้น หมดยุคแล้วกับการโฆษณาชวนเชื่อ ท่านต่อไปครับ คนไทยฝรั่งเศสและสหรัฐอเมริกา ถ้าพวกเขาได้อ่านบทความนี้ พวกเขาคงหัวเราะเยาะพวกเราอย่างแน่นอน มันเกี่ยวอะไรกับฉันวะ มันเป็นปัญหาของพวกคุณไม่ใช่หรือ เข้าใจว่ามันคือจิตวิทยา แต่ไม่ควรดึงเอาประเทศอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ครับ จิตวิทยาหวังสร้างกระแสชาตินิยมให้กับคนลาว ถ้าเป็นเมื่อ 45 ปีที่แล้วคงใช้ได้เพื่ออุดมการณ์รักชาติ แต่ยุคนี้คำว่าชาตินิยมของคนลาว คือปากท้องต้องอิ่มและคุณภาพชีวิตต้องดีเท่านั้น สื่อหลงยุควิธีการแบบนี้มันใช้ไม่ได้แล้ว ท่านต่อไปครับ แทนที่จะตั้งหน้าตั้งตาแก้ไขปัญหาในปัจจุบัน แต่กลับไปโทษอดีตที่ไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขอะไรได้ ไม่เข้าใจว่าทำไมสื่อถึงได้เขียนบทความออกมาทำนองนี้ ไม่ช่วยไม่สร้างสรรค์ แถมยังจะมีผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วย ท่านต่อไปครับ ควรจะเขียนบทความเกี่ยวกับการแก้ปัญหามากกว่าที่จะโยนปัญหาแล้วโทษนั่นโทษนี่ ถ้าอดีตมันทำให้ปัญหานี้เกิดจริง ทำไมไม่แก้ไขตั้งแต่แรกปล่อยให้เกิดปัญหาทำไม ส่วนตัวไม่เชื่ออยู่แล้วที่ลาวไม่พัฒนาเพราะเรื่องราวในอดีต ท่านต่อไปครับ ทั้งสื่อทั้งรัฐบาลทำไมเป็นอย่างนี้กันหมด ยอมรับต่อประชาชนว่าบริหารผิดพลาดแล้วหาทางแก้ไขจะดีกว่า ไม่ใช่แถกันไปแบบสีข้างถลอกอย่างนี้ไม่ถูกต้อง ยุคนี้เป็นยุคข้อมูลสื่อสารไร้พรมแดน อย่าคิดว่าประชาชนไม่รู้ ท่านต่อไปครับ สื่อลาวนี้ก็แปลกปัญหาเกิดในยุคการค้าเสรี แต่กลับไปยกประวัติศาสตร์ในอดีตมาหักล้างความผิดพลาดของรัฐบาล ลาวกับสยามนั่นคือยุคประเทศราช ส่วนลาวกับฝรั่งเศสและสหรัฐอเมริกาคือยุคอาณานิคม บอกเลยบทความนี้ไม่มีผลต่อจิตวิทยา จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ครับ สื่อในสปป.ลาวก็เป็นส่วนหนึ่งที่ต้องปฏิรูป ก็เพราะมีสื่อแบบนี้ไงปัญหาที่เกิดขึ้นภายในประเทศจึงไม่สะท้อนความเป็นจริงทำให้เกิดการทับถมซุกซ่อนปัญหาเอาไว้ใต้พรม ยากที่จะแก้ไขได้เมื่อมันระเบิดออกมา ท่านต่อไปครับ คนไทยฝรั่งเศสและสหรัฐอเมริกา พวกเขาคงไม่เสียเวลามาจดจำเรื่องราวแบบนี้ เพราะพวกเขา move on ไปแต่ข้างหน้า ประวัติศาสตร์ในอดีตมีไว้ให้ศึกษาเรียนรู้ ไม่ได้มีไว้เป็นข้ออ้างสำหรับการกระทำของปัจจุบันและอนาคต ท่านต่อไปครับ อยากจะหัวเราะให้ฟันหัก พูดมาได้ไงเศรษฐกิจพังเงินเฟ้อน้ำมันแพง เป็นเพราะเคยตกเป็นเมืองขึ้นของประเทศอื่น ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็มีแค่ประเทศไทยเท่านั้น ที่ไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของชาติอื่น งั้นประเทศไทยก็คงเจริญอยู่ประเทศเดียวมั้ง ท่านต่อไปครับ เป็นบทความที่ไร้สาระ ไม่มีข้อมูลตรงไหนที่มันพอจะมีน้ำหนักและเชื่อมโยงมาถึงระบบเศรษฐกิจของลาวณปัจจุบัน ถ้ายูเครนกับรัสเซียบอกว่าประเทศกำลังประสบปัญหาเศรษฐกิจ เพราะเกิดสงครามอันนี้สมเหตุสมผล ท่านต่อไปครับ เพราะใช้เงินบาทเลยทำให้เงินกีบอ่อนค่า ซื้อสินค้าจากไทยเข้ามาขายในลาวต้องใช้เงินบาทอันนี้เข้าใจ แต่สินค้าจากจีนนำเข้ามาขายในลาวทำไมพ่อค้าจีนต้องเรียกเป็นเงินบาทด้วยไม่เข้าใจ หรือว่าเงินบาทมีอิทธิพลเหนือเงินหยวน จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ครับ จะเป็นสินค้าอะไรจากประเทศไหนก็แล้วแต่ ถ้านำเข้ามาขายในลาวต้องซื้อขายเป็นเงินบาท เปรียบเสมือนเงินบาทเป็นสกุลเงินแห่งชาติลาวไปแล้ว อย่างนี้ควรยกเลิกสกุลเงินกีบไปเลยจะดีกว่า เอาไว้ให้เศรษฐกิจลาวแข็งแรงกว่านี้ แล้วค่อยกลับมาใช้เงินกีบ ท่านต่อไปครับ เลิกเขียนข่าวแบบนี้ได้แล้วประชาชนไม่ได้โง่พอที่จะไม่รู้อะไรเลย มันเป็นเหมือนการโฆษณาชวนเชื่อในช่วงสมัยสงครามเย็น มันใช้ไม่ได้แล้วกับยุคนี้ ยุคนี้ข้อมูลข่าวสารหาได้ทุกที่แค่มีอินเทอร์เน็ต และที่สำคัญสังเคราะห์ข้อมูลเองได้ ท่านต่อไปครับ ตลกมากเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมาเกือบ200 กว่าปีมันส่งผลถึงปัจจุบันนี้เลยเหรอ คิดและเขียนได้ไงแถมยังกล้าเผยแพร่อีกด้วยนะ คนไทยคงนั่งหัวเราะท้องแข็งที่สื่อยักษ์ใหญ่ของสปป.ลาวมีวิสัยทัศน์ในการทำข่าวแบบนี้ ท่านต่อไปครับ ปัจจุบันนี้ลาวไม่ได้เป็นเมืองขึ้นของใครใช่ไหม ก็เห็นทั้งคนเวียดนามและคนจีนเดินจะชนกันตายในลาวแล้ว หรือว่าสื่อหูหนวกตาบอด ไม่ต้องอ้างไปถึงอดีตเอาปัจจุบันนี้ จะจัดการยังไงกับคนเวียดนามและคนจีนที่มีอภิสิทธิ์เหนือคนลาว ท่านต่อไปครับ สินค้าที่มีราคาสูงส่วนมากจะบอกราคาซื้อขายเป็นเงินบาท เช่นบ้านที่ดินและรถยนต์เป็นต้น แต่สินค้าอุปโภคบริโภคที่ใช้ในชีวิตประจำวันจะซื้อขายได้ทั้งเงินบาทและเงินกีบ พ่อค้าแม่ค้าเก่งมาก เปลี่ยนโหมดคิดเงินระหว่างเงินกีบและเงินบาทได้เร็วมาก จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ครับ บ้านและรถยนต์เข้าใจว่าทำไมต้องซื้อขายเป็นเงินบาท เพราะต้องนำเข้าทั้งวัสดุและอะไหล่จากไทย แต่ที่ไม่เข้าใจคือที่ดินทำไมไม่ซื้อขายเป็นเงินกีบ ทั้งที่ที่ดินก็เป็นของคนลาว และตั้งอยู่ในประเทศลาว ท่านต่อไปครับ เดี๋ยวก็มีดราม่าระหว่างคนลาวและคนไทย แต่คิดว่าคนไทยคงไม่คิดอะไรมาก ขนาดประวัติศาสตร์ในอดีตไทยรบกับพม่ามากกว่าไทยรบกับลาวเสียอีก แต่ปัจจุบันคนพม่าทำมาหากินในประเทศไทยหลายล้านคน ท่านต่อไปครับ สำหรับบทความนี้เข้าใจว่าอยากให้เกิดกระแสชาตินิยม แต่ช่วยไปถามรัฐบาลหน่อยว่าได้ส่งเสริมการผลิตภายในประเทศมากพอหรือยัง ยังไม่ต้องถึงขั้นผลิตเพื่อส่งออก เอาแค่ผลิตให้เพียงพอต่อการบริโภคภายในประเทศ ไม่ต้องนำเข้าก็พอแล้ว ท่านต่อไปครับ ควรเขียนบทความเสนอแนะให้รัฐบาลออกนโยบายส่งเสริมการกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศ เช่นจะทำอย่างไรให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามา หรือสินค้าอุปโภคบริโภคที่พอจะผลิตใช้เองภายในประเทศ ทัศนคติของชาวลาวท่านสุดท้ายครับ เงินกีบเฟ้อ น้ำมันขาดแคลน เศรษฐกิจพัง มีหนี้สินระหว่างประเทศล้นพ้น สาเหตุมาจากอดีตเคยตกเป็นเมืองขึ้นของสยาม ฝรั่งเศส และสหรัฐอเมริกา ฟังดูแล้วมันตลกดีนะ บ่งบอกถึงสติปัญญาของผู้เขียนบทความนี้ นี่เป็นทัศนคติบางส่วนของชาวลาว ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นทัศนคติของคนทั้งชาติครับ